สวัสดีเจ็ดสิบแปดวันจ้าโอ้ยฝนจะครบเก้าสิบแล้วเด้อดีใจดีใจ <laughs> เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เอ่อลองเอ้ยเอ้ยมาดูหน้าก่อนดีกว่าอืมเดี๋ยวค่อยพูดพูดเยอะอะ ที่รอยเกาก็เริ่มโอเคละก็ออกออกไปของเขาถ้ามันไม่ลึกมันก็แป๊บเดียวหน้าผากนี่แบบงุ้งงิงงุ้งวิ่งวุ้งวิ่งมากวิ่งวิ่งมาก แค่ หน้าผากมันไม่ค่อยมีปัญหาเนาะแต่ก่อนมันก็ไม่ได้มีปัญหาเยอะมันก็จะมีแค่รอยเหมือนรอย ฝ้าตรงนี้ตรงข้างๆอ่า ตอนนี้มัน มันจางหายไป นะ มันก็ยังมีเหลือๆหน่อยๆมันก็เป็นรอยๆของมันนั่นแหละ มันก็ดีแล้วขนาดนี้โอเคละ อืม วันนี้รู้สึกรู้สึกดีมากรู้สึกเพราะว่านอนนอนเยอะ สิบชั่วโมงเยอะไปนิดนึงแต่ว่า พอดีกินเยอะไงมันก็เลยนอนได้เยอะ <laughs> อืม นี่ก็ เรื่อยๆน่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจับดูกัน เออโอเค ยังสักๆนิดนึงยังพอรู้แหละว่ามันต้องลอกอีกแน่นอนนี่ นี่ แย่สักๆอันนี้ก็ปล่อยมัน มันก็ลอกของมันอยู่ ให้มันลอกไปเรื่อยๆนี่ก็เหมือนกันสักๆอืม เหมือนเดิมแต่ไม่ได้เจ็บไม่ได้แสบไม่ได้อะไรแล้วนะ อืม อันนี้ก็รอยวันนั้นแหละที่จิกจิกเกาๆเพราะจะคันช่วงช่วงนี้แหละ แล้วก็เนี่ยช่วงอย่างเงี้ย เนี่ยก็คัน อืม ก็ไม่รู้มันเป็นไรแต่หลายคนก็ก็มีอาการคันหรืออาจจะคันต่างกัน แล้วก็เอ่อมี มีเอ่อเหมือนประมาณว่า มีท่านหนึ่ง บอกว่าเออก็ก็บกบกครีมบำรุงเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ย สาวๆจ๋าจริงๆแล้ว การทาครีมบำรุงเยอะๆอ่ะมันทำร้ายผิวนะเอาจริงๆผิวจริงๆแล้วรับได้ไม่เกิน ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ทำไมถึงบอกว่าทำจะไปทำร้ายผิวถ้าใช้ครีมบำรุงเยอะๆเพราะว่าเหมือนถ้าเราใช้เยอะๆแล้วเนี่ย มันเหมือนไปบอกผิวว่าเฮ้ยมึงไม่ต้องทำงานนะ กูทำให้มึงละ เออ คือเหมือนเราเอาครีมลงไปเยอะๆๆๆเหมือนมันไปไปทำให้ผิวแบบประมาณว่าขี้เกียจอะ เออ กูไม่ทำก็ได้เพราะว่ามีอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันก็จะกลายเป็นว่าจากที่ผิวเราจะชุ่มชื่น มันจะกลายเป็นทำให้ผิวแห้งมากกว่าเดิม เพราะว่าผิวจะไม่ทำงานเองแล้ว คือรออย่างเดียว แล้ววันไหนที่เราเหมือนประมาณว่า เอ่อ ใช้ในปริมาณที่กลับมาเท่าเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราผิวแห้ง เพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่ต้องใช้เยอะก็ใช้ให้พอดี อ่าใช้ให้พอดีแบบ ไม่ต้องโบกแบบโหเยอะเยอะมากหนาๆอะไรเงี้ยไม่ต้อง มันได้แค่ไหนก็เท่านั้นก็ก็ตอนแรกๆที่ฝนใช้ฝนก็ไม่ได้ใช้เยอะมากขนาดนั้นนะ ก็เอ่อ เดือนแรกก็ recovery ช่วงแรกๆเพราะมันใช้สามเวลาใช่ไหม ก็ใช้เกือบสองหลอดเหมือนกัน เกือบเกือบสองหลอดเหมือนกันนะเดือนหนึ่งอะก็สิบห้าวันมันก็หมดแล้วอะ อ่ะเสร็จปุ๊บแล้วก็หลังจากนั้นก็อีกสิบห้าวัน เอ้ย ไม่ ฝนเอา The Ordinary มาช่วยมันก็เลยน้อยลงเพราะว่าอ่า Recovery ฝนใช้แค่นิดเดียวเอง เท่าไอ เม็ดถั่วลันเตาแต้มก่อน แล้วถึงจะใช้อ่า The Ordinary ตาม ก็ไม่ได้เยอะมากก็ประมาณนี้แต่ว่า แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเป็นเยอะขนาดที่แบบ เยอะๆแบบโอ้โหแบบเต็มมือมือไม่ใช่นะ มันก็คือเป็นเป็นยาวๆของมันอะไรเงี้ยก็แต่ก็ถือว่าเยอะอะเยอะเยอะกว่า recovery มากอะเออ แล้วก็แต้ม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 แล้วก็ถึงจะทา แล้วก็จบแล้วจนถึงณเวลานี้ก็จบแล้วก็ผิวก็ก็ชุ่มชื่นนี่นะ อาจจะด้วยความเพราะว่าใช้ตัว เอช เอ ด้วยมั้งมันก็เลยแบบ เออ เราเราไม่ต้องใช้เยอะถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ก็น่าจะพอดีแหละ ก็ ก็มัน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 รู้สึกว่าผิวมันนุ่มชุ่มชื่นอะนะ เออ ก็ เอ่อลองหาข้อมูลดู เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้ใช้ไม่ต้องเยอะมาก เอาแค่พอดีพอดีอ่ะเยอะมากมันก็คือไม่ดีนั่นแหละ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ เออ ประมาณนั้น ให้ให้ศึกษากันกันกันดูก่อน เพราะว่ามันไม่มีใครมานั่งบอกเราบางทีเราต้องมานั่งแบบหาข้อมูลเอาเองอะไรเงี้ย เออ มันก็นะ คือจากที่จะทำให้มันดีขึ้น มันอาจจะแย่ลงก็ได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราเราลองหาข้อมูลก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ก็ก็ลองใช้ตามเขาอะไรเงี้ย เออ เอาพอดีพอดี ไม่ไม่ไม่ต้องเยอะมาก หรือไม่ก็ไม่ต้องน้อยเกินไป อ่า ประมาณนั้น วันนี้ก็รู้สึกสดชื่น รู้สึกดี หน้าก็ได้เท่านี้แหละ <laughs> แต่ดีใจแล้ว ดีใจแล้ว ดีใจมาก เออ ดีใจแล้ว แล้วก็ เอ่อ หลังจากนี้จะใช้อะไรนี่กำลังคิดอยู่ ตอนแรกอะว่าจะใช้เซรั่มของมันที่เป็น Trans X อะนะ เอ่อ เอ้ย ใช่ป่าวะ เออ นั่นแหละ แต่ว่าคราวนี้ก็มาดูดูว่าเพราะเรายังใช้ตัวเอ่อ Cosmelan ตอนคืนใช่ป่ะ ก็กะว่าจะ จะลองใช้แค่วิตามินซี ตอนเช้า ก็คือมีตัว เอช เอ แล้วใช่ไหม แล้วก็มีเอ่อวิตามินซีแล้วก็ครีมบำรุงจบ เพราะว่าตอนคืนต้องใช้ตัวของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าหลังจากนั้นหกเดือนไปที่ไม่ใช้ของเขาแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูว่าฝนจะเอาอะไรมาแทน ก็เดี๋ยวจะมาบอก อืม ก็เราก็คงหายไปแหละหลังจาก เก้าสิบ วันนี้แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆว่า เอ่อ แต่ละเดือนแต่ละเดือน อ่า เดือนนึงอัปเดตสักทีนึงอะไรเงี้ย เออ ว่า เออ เฮ้ย ใช้อะไร แล้วมันเป็นยังไงบ้าง อะไรเงี้ย เออ มันโอเคไหม อะไรเงี้ย อืม นั่นแหละ ดีกว่า แล้วก็ครบ เก้าสิบ วันเดี๋ยวจะมา มาคุยเรื่อง เอ่อ ใช้ หมดไปเท่าไหร่ อะไรเงี้ย อืม โอ๊ย คือมัน มันมีคนนึงแหละ เขาอยากรู้ แล้วฝนก็มองว่าหลายๆคนที่ ที่ยังไม่อยากตัดสินใจซื้อ เพราะว่าเห็น เห็นราคา แล้วก็ เออ ถอย อะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาบอกว่า คุณไม่จำเป็นที่จะต้อง ตามทั้งหมดก็ได้ คุณเอาอะไรมาแทนได้บ้าง อะไรเงี้ย เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอ ขอซื้อตัวอีกตัวหนึ่งของ The Ordinary มา แล้วเดี๋ยวจะมาลองให้ดูว่ามันโอเคหรือเปล่า ก็ตัว เอช เอ แหละ เพราะว่า ตัว เอช เอ ที่เป็น Hyaluronic บวกกับวิตามิน บี สาม เนี่ย ของเขาเนี่ย มันถือว่าเป็นตัว ตัวขั้น ขั้นดีเลยอ่ะ อ่ะ ก็เลยเดี๋ยวจะสั่งมาพอดี วันนั้นจะสั่งแล้ว out of stock คือหมดเลย เราก็เลย ต้องรอ รอเดี๋ยวให้เขาเพิ่มสต็อกเข้ามา แล้วก็ซื้อ แล้วก็รอสัก สิบห้าวัน ยี่สิบวัน หนึ่งเดือน แล้วแต่ <laughs> คือรอนานนิดนึงแหละ เออ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาคุยให้ฟังว่ามันยังไง แต่ฝนคิดว่ามันน่าจะดี เพราะว่า ดูแต่ละคนที่ซื้อไปแล้วเนี่ย เอ่อ รีวิวก็ถือว่าโอเคดี คุณต้องรู้ด้วยว่าคุณใช้ยังไง แล้วก็ใช้ขั้นตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ ลำดับไหน ตั้งแต่แรกเลยไหม หรือบางคนเอาไปใช้ เอ่อ หลังจากนั่นนั่นนี่อะไรเงี้ย เออ ประสิทธิภาพมันอาจจะไม่ได้เต็มที่ถ้าคุณใช้หลังจากครีมอื่นๆไง คือเพราะฉะนั้นก็คือต้องใช้ก่อนอันดับแรกเลย มันก็ มันก็ได้ผล คือของเมโซอ่ะมันดีอยู่แล้ว คือใช้ลงไปปุ๊บ โอ้โห รู้เลยว่า เออ มันชุ่มชื่น มันทำให้หน้าชุ่มชื่นจริง ของ เอ่อ The Ordinary ยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวจะลอง ลองดูตัวนี้เลยนะ ตัวที่พูดเนี่ย ตัว เอช เอ บวก บี สาม วิตามิน บี สาม จะเอามาลองแล้วเดี๋ยวจะมาบอก เพราะว่าเราจะได้ลดค่าใช้จ่ายไปเยอะ เพราะว่าของเมโซอ่ะขวดหนึ่งสามพันกว่าบาท เออ แล้วก็แต่ถ้าเป็นของ เดียนารี ก็ไม่เกินห้าร้อยจ้ะ อยู่ประมาณสี่ร้อยยี่สิบกว่าบาท ซึ่งฝนมองว่า โอ้ ใช้ สามสี่ ขวดใช้ตลอดไปยังได้เลยในชีวิตนี้ฝนพยายามที่จะหาผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถที่จะใช้ได้ไปตลอดชีวิตนี้นะ ก็คือเราอาจจะไปทุ่มกับอีกแบบนึง ผลิตภัณฑ์อย่างนึง แต่เราก็จะประหยัดอะไรที่มันประหยัดได้แล้วมันมีประสิทธิภาพที่ดี อ่า แบบนั้น เราใช้ได้ไปตลอด เราแต่หน้าสวยอะไรประมาณนั้นนะ ก็ลงทุนครั้งเดียวกับเมโซ แล้วหลังจากนั้นเราก็หาตัวอื่นมา มาเทียบ เทียบเคียงมาแทน เราก็ใช้ไปตลอดดีกว่า ความสวยแบบระยะยาว ยั่งยืน อ่ะ โอเค แล้วก็วันนี้ก็แค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบาย